สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ ก็ตั้งแต่ Winter Update มาเนี่ยมีคำถามมากมายเกิดขึ้นนะคะ พร้อมทั้งกับมีอัปเดตมาเรื่อยๆเลยเนาะจนตอบไม่หวัดไม่ไหวเลยเดี๋ยวคลิปนี้พี่เฟิร์นจะมาให้คำตอบที่ทุกคนอยากรู้กันนะคะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำตอบกันนะคะ รบกวนทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้พี่เฟิร์นเป็นกำลังใจนิดนึงในการดัดขาใน dti ด้วยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ มีน้องๆหลายคนสงสัยว่าพี่คะ ถ้าหนูล็อกอินไม่ครบ สิบห้า วันหนูจะได้ชุดไหม และถ้าหนูลืมล็อกอินวันใดวันหนึ่งไป หนูยังจะล็อกอินย้อนหลังได้ไหม คำตอบเลยนะคะก็คือไม่ได้เนาะ เพราะว่าพี่มีเพื่อนนะคะที่ลืมล็อกอินเหมือนกันนะคะ และเขาก็ไม่สามารถย้อนกลับไปล็อกอินเพื่อรับของรางวัลย้อนหลังได้นะคะ รวมถึงถ้าน้องๆที่ล็อกอินไม่ครบ สิบห้า วันตามตารางตรงนี้นะคะ ก็จะไม่ได้รับชุดที่ปลดล็อกด้วยนะคะ หนึ่งชุดเนาะ เป็นชุดนี้นะคะ ก็ถ้าใครที่ล็อกอินไม่ครบทั้ง สิบห้า วันนะคะ ก็จะอดรับชุดนี้ไปนะคะ ต่อไปนะคะ คำถามถัดไปเนาะ มีน้องๆถามกันเข้ามานะคะว่าพี่คะวันที่ ห้า วันที่ แปด วันที่ สิบสอง เนี่ย รับมาแล้วได้เป็นอะไรและเอาไปใช้ยังไงเนาะ เดี๋ยวพี่เฟิร์นจะมาอธิบายกันนะคะ นี่ ห้า แปด แล้วก็ สิบสอง นะคะ เราจะสังเกตได้นะว่าวันที่ แปด กับวันที่ สิบสอง เนี่ยมันเป็นรูปเดียวกันเนาะ ซึ่งพี่เฟิร์นรับมาแล้ว หนึ่ง วันก็คือวันที่ แปด ฮะ สิ่งที่เราจะได้ในวันที่ แปด และ สิบสอง เนี้ยก็คือเป็น pattern สำหรับการปรับสีปรับ pattern เสื้อผ้านะคะ ตัวอย่างเป็นดังนี้นะคะ สมมุติว่าพี่เฟิร์นจะเปลี่ยน pattern เจ้าชุดเกราะอันนี้เนาะ อ่า ให้เราไปที่ pattern ฮะ อ่า ตรงนี้แหละค่ะ ตรงนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด อันอันนี้เลยค่ะ ที่พี่รับมานะ เป็นล็อกอินของวันที่ แปด เนาะ ก็เดี๋ยวใส่ให้ดูขำๆแล้วกันว่าเป็นยังไง ต้องเลือกสินะ นี่ ทุกคนจะแอบเห็นตรงเสื้อเกราะนี้นะ ก็จะเปลี่ยนไปนะคะ เห็นเปล่า สวยไหม มีความแบบ let it go <laughs> ได้อยู่นะทุกคน ถ้าเอาไปใส่กับชุดที่ผ่าน สาม chapter พี่ว่าเข้ากันเลยอะ เออ โอเคนะคะ วิธีการใช้ก็ตรงนี้เลยเนาะ กดที่ pattern ตรงนี้นะคะ แล้วก็ของรางวัลที่เป็นล็อกอินตัววันที่ ห้า นะคะ เขาจะเป็นตัวท่าโพสนะคะ ซึ่งวิธีการใช้งานนะคะ ให้น้องๆกดไปที่ปุ่มขวามือตรงนี้นะคะ ที่เป็นรูปท่าโพสเนาะ แล้วก็เขาจะอยู่ตรงนี้ฮะ อาจจะมีเยอะหน่อยนะคะ ถ้าใครที่มีก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่ด้านบนๆนะ เขาจะชื่อท่าโพสว่า Ice Skating Pose Pack นี่คลิกมาได้เลยค่ะ แล้วก็เขาจะมีมาทั้งหมดด้วยกันสี่ท่าเนาะ ท่าทางก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> โอ้ย แบบนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูนี่ แล้วก็แบบนี้ ซึ่งท่าทางเหล่านี้ค่ะ สี่อันเนาะ พี่มองว่ามันเหมาะกับเจ้าตัวลานสเก็ตที่อยู่ในโหมดจับเวลาทุกคน ถ้าสมมติน้องๆแบบไปกดใช้อันเนี้ยแล้วก็ให้เขาแบบ เดินไปเรื่อยๆ พี่ว่ามันเข้ากันนะเนี่ย เออ สวยอยู่นะทุกคน ก็เนี่ยแหละเนาะ คลายความสงสัยหลายๆคนนะคะ ก็เดี๋ยวรอวันที่ สิบสอง แล้วกันว่าเราจะได้อะไรเนาะ แล้วก็ถ้าใครที่ ล็อกอินครบ สิบห้า วันแล้วอย่าลืมเอาชุดใหม่มาอวดกันด้วยนะจ๊ะ ว่าสวยแค่ไหน และอีกข่าวอัปเดตที่น่าสนใจนะคะ ตอนนี้เขามี O Item of the Week มานะคะ ก็คือเป็น Granny Dress เนาะ เดรสชุดนี้เนี่ยจะอยู่ให้เราใส่นะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบแปด นี้ ก็จะมาแทนชุดที่มีรูเป็นรูปหัวใจตรงกลางนั่นเองค่ะ จะตั้งอยู่ตรงนี้เลยนะคะ นี่ก็จะมีชั่วโมงบอกด้วยนะคะ ว่าเราสามารถใส่ได้ถึงเมื่อไหร่เนาะ ก็อย่าลืมมาหยิบใส่กันได้นะคะ นี่จำได้ไหมเอ่ย เขาเอาไป rework มาน่ารักขึ้นเยอะเลยเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนแต่งตัวให้สนุกนะคะ บ๊ายบายค่ะ